สวัสดีครับ อยู่กับผม Unknown Party วันนี้มีพัสดุชิ้นใหญ่มาส่งเรา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่ามันคืออะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มันคือ figure Xenosaga สาม KOS MOS ver สี่ครับ จาก Alter เราไปแกะดูกันเลยดีกว่าครับผม ตัวนี้บอกก่อนเลยว่า ถามว่ามันหายากไหมก็หายากในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นของเฉพาะกลุ่มด้วย ของมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ สองศูนย์สองห้า ยี่สิบสี่ ปี ออกมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปี ราคาเปิดตัวตอนนั้นอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แต่อันเนี้ยผมได้แบ่งมาจากคนที่เขาเลิกเก็บก็เลยได้มาถูกหน่อย หลายๆคนอาจจะสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ บอกเลยว่าแย่งกันมากหายากด้วย พอเจอปุ๊บไม่เคยเหลือถึงเลยครับ ไปแย่งยังไงก็ไม่ได้ ผมก็มารู้จักตอนที่มันเริ่มขายไปแล้วอ่ะแล้วมาตามเก็บทีหลังมันก็จะลำบากหน่อยต้องรอหลุดมาอย่างเงี้ย นี่นี่คือข้างหลังกล่อง แต่คือสภาพกล่องมันก็ตามเวลามันก็อันนี้เขาก็แกะแล้วด้วยมันก็เลยแบบโดนกดทับโดนอะไรมามากเนี่ยงอมากเลย เนี่ยเป็นตัวนี้คอสมอสที่ผมเก็บ เป็นงานเมื่อก่อนมันจะมีงาน Figma กับงานอันเนี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่เคยจับเลยเลยไม่รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงแล้วมันงานมันดีไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับผมกล่องเป็นแบบเปิดนะ เปิดโชว์ได้ นี่โคตรสวยตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวแกะข้างในดูกันเลยดีกว่าเอาจริงไอตัวเกมภาคเนี้ยผมเคยเล่นแบบนิดเดียว แต่ที่มันมาอินเพราะว่าชอบดีไซน์ตัวละครเขาอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่ไม่ไม่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ชอบดีไซน์ตัวละครของภาคนี้มากสุดละ ข้างหลัง มีฐาน มีอาวุธ ก็โอเคนะ สียังโอเคอยู่ เรามาดูที่แผงหลัก แผงหลักยังโอเค มาเช็คก่อน ไอเนี้ย ส่วนใหญ่จะหัก แต่เนี้ยถือว่าเขาไม่เคย เขาไม่ เขา เขาน่าจะไม่เคยเปลี่ยนอะ ตรงนี้ยังมีความสาก เพราะว่าเนี่ยเขาทำมา มัน ท่านในกล้องมันจะเป็นสากๆนะ มันยังไม่ใช้งาน มันทำมาเพื่อให้มันฝืดๆ ลงสีอะไรมาสวยนะ ถ้าไม่หักนี่ถือว่าโอเคเลยนะ อันอื่นก็เหมือนจะยังไม่ได้แกะด้วยมั้งช่วงเนี้ย ส่วนใหญ่ที่เคยเจอนะ ราคาแบบเท่าที่ผมได้มานะ ส่วนใหญ่ตัวจะสีจะเหลือง อันนี้ไม่เหลืองเลยนะ แต่จุดขยับก็ไม่ได้ ไม่ได้แน่นมาก มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า หรือก็ไม่รู้เพราะมันเป็นกาลเวลาด้วยนะ สีทองยังไม่ซีด โห ตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ ได้มาราคาแบบถูกมาก แล้วก็สภาพยังโอเคอยู่เลย หน้า หน้าทำมาสวยอยู่นะ ข้อพับยังโอเคได้อยู่ เดี๋ยวเรามาทดสอบช่วงเอวก่อน ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ เริ่ม เริ่มออกหลวมแล้ว เนี่ย เริ่มไม่แน่น แต่ว่าถ้ามันไม่มีรอยก็น่าจะเป็นที่กาลเวลามันแหละ งานเขาดูนะ ดูข้างหลัง โอ้ย แก้มก้นสวยงาม ลงสีแบบเป็นเงามาให้ด้วยนะ ข้างหลังดีเทลเก็บมาครบนี่ มีตัดเส้นเรียบร้อย โอ้ อันนี้คุ้มเลย ตัวยังไม่เหนียวด้วยเนี่ย แสดงว่าถามว่าคนเก็บเจ้าของเดิมเขาก็เก็บดีอยู่นะ โอ้ถืออันนี้ถือว่าประทับใจมาก ได้มาในสภาพแบบนี้ แล้วอย่างนี้เก็บยังไงต่อ อ๋อ เขาซ้อนมา ซ้อนมาอย่างนี้ป่ะ อันนี้ซ้อนข้างหลัง อันนี้คือการเก็บแบบ ถ้าเราแบบไม่ ไม่เอามาตั้งโชว์เก็บนานๆอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้ามันมีอะไรรองผมมาอย่างเงี้ย ก็เวลาเก็บก็ให้เก็บไอ้พวกพลาสติกรองไว้ด้วยนะ มันจะไม่ทำให้สีมัน สีมันเขาเรียกว่าอะไร ไม่ทำให้สีมันไอ้นี่ ไม่ ไม่ ไม่มาถูกันแล้วมันเป็นรอย ดูอันนี้ยัง อันนี้ยังมีลง มีลงดีคอลสวยๆมาเลย ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ถือว่าโอเคมาก ตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าหนึ่งต่อสิบสองอันนี้มันน่าจะหนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบหรือหนึ่งต่อแปดนี่แหละ เก็บปุ๊บ เก็บให้เหมือนเดิมก่อน ดูที่ตัวปืนกันบ้าง ตัวปืนยังโอเค ไม่มีรอย เอาจริงเหมือนเขาเก็บ แค่มาแกะเปิดดูอะแต่ว่าไม่ได้เอาไปเล่นเอาไปโชว์อะไรเยอะแยะ มันเลยแบบยังไม่มีรอย ถ้ามันมีการตั้งโชว์ตามอะไร มันจะแบบพวกมือจับพวกอะไรเงี้ย บางครั้งมันจะมีรอยมานะ แต่อันนี้ไม่มี ถือว่าโอ ถูกใจแจ่มเลย อันนี้ขยับได้ ขยับหรือหลุด อ๋อ มันแยกชิ้นส่วนได้ แล้วเก็บยังไงล่ะทีนี้ ชึบ แต่ปืน ปืนเริ่มสีเริ่ม ไม่ ไม่รู้ว่ามันสีมันไม่ขาวหรือว่า มันเป็นมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเนี่ยสังเกตตรงกลาง ตรงกลางจะขาว ตรงนี้จะออกแบบเหลืองๆหน่อย แต่ว่ามันก็ดู ดูไม่แปลกอะ ยังดูไม่แปลก มันก็ยังดูใหม่อยู่ เก็บด้านไหนวะ เก็บด้านนี้ถูกไหมเนี่ย น่าจะถูก ดูที่ใบดาบที่เป็นชิ้นใส ไม่มีรอยแม้แต่ขนแมวก็ไม่มี สวยเลย อันนี้ก็ไม่มี อันนี้น่าจะอ้าได้มั้งใส่ใบ แต่ไม่กล้าอ้าเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามัน มีแมคคานิกตรงไหนบ้าง มือ มือให้ไม่เยอะแต่ว่าเขาก็ให้อันที่จำเป็นมาครบหมดหน้ามีเปลี่ยน แต่หน้าเนี่ยสังเกตว่า แทบไม่ต่างเลย หน้าตัวนี้กับตัวนี้ อ๋อต่างกันแค่อันนี้ อันนี้เป็น เป็นแบบมองข้าง อันนี้เป็นมองตรง เสน่ห์ของตัวเนี้ยที่ผมชอบอ่ะ มันก็คือเนี่ยตรงร่องเนี้ย ร่องอกกับช่วงบั้นท้ายอ่ะ มันจะสวย ก็เลยชอบดีไซน์มันเพราะว่าช่วงอันนี้เลยสารภาพตรงๆเลยครับผม ตัวถัดหลัง โอ้ ตัวถัดหลังเขายังไม่แกะเลยนะ ตัวถัดหลังยังติดเทปอยู่ยังไม่แกะ แต่ว่าเห็น เห็นตรงนี้มี ออกเหลืองๆ อยากจะแกะมาทำความสะอาดมาเช็คมากเลย เดี๋ยวลองแกะดูดีกว่า แป๊บนึงนะ หรือว่าจะแกะแล้วเขามีเหมือนเบิ้ลเทปมา ถ้าเบิ้ลเทปมาเราก็ตัดสิครับผม แต่ระวังอย่าให้มันไปโดนพลาสติกนะ เพราะว่าถ้าโดนพลาสติกเดี๋ยว ถ้ากล่องมันขาดอะไรทีนี้กล่องมันจะเสียรูปไปเลย นี่ที่ผมอยากเห็นคือสองชิ้นนี้ มันเริ่มมีอาการครับผมนี่ เห็นไหมตรงนี้มีเลอะ แต่เอามือถูแล้วออกเลย มันเป็นเหมือนเลอะน้ำมันอะ เราลองเอาผ้าเช็ดหน่อย โอ้ โอเค งั้นก็ถือว่าโอเคแล้วอะ อันนี้น่าจะเป็น ช่วงแขนมั้ง เราก็เช็ด เช็ดน้ำมันออกหน่อย เพราะว่ามันเริ่มเหมือนมีน้ำมันมาบ้างแล้วนะ แพ็คหลัง มันไม่เคยแกะเลยมั้ง ก็เลยต้องเช็ดหน่อย ฐานให้มาเยอะอยู่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นฐานรองรับปืนด้วย พวกสาวพวกนี้น่าจะเริ่มออกเหลืองๆหน่อย พวกชิ้นใสอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่รอด แต่ว่ามัน มันก็ถือว่ามันยังไม่ได้เหลืองดีนะ มันก็ยังออกแบบ ยังมีความใสที่มันเป็นความขาวอยู่นะ โอเค เรียบร้อย ถือว่าได้มาคุ้มๆเลยกับสภาพนะ สภาพนี้โดนมาราคาแบบนี้ แต่ก็ว่า แต่ก็เป็นหลักพันอยู่นะ เกือบใส่อันนี้เข้าไปด้วยเนี่ย หลักพันแต่ว่า ถ้าเทียบกับราคามือหนึ่ง ถือว่าถูกจัด แถมได้มาในในแบบสภาพอย่างนี้นะ ถือว่าประทับใจ ถือว่าแบบไม่ไม่ถือว่าแย่เลย ถือว่าดีเลย ถือว่าโชคดีด้วยซ้ำที่ได้มาสภาพนี้ ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะเจออีกเมื่อไหร่ เพราะว่าเอาจริงนะ ไม่มีใครขายด้วย และคนที่เก็บอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นสภาพยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เคยเจอแบบ อย่างมากเลยนะ อย่างมากก็เคยเคยเจอแค่ตัว ตัวกับอะไหล่ตัวแค่นี้ อาวุธอะไรจะไม่ค่อยครบ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่ปืนใหญ่ เพราะส่วนใหญ่คนจะโชว์ใช่ไหม ก็จะโชว์ฉากที่เป็นถือปืนแค่นั้นแหละ ส่วนอื่นเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอาเอามาโชว์กัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอไปนั่งชื่นชมกับน้องคอสมอสก่อนครับผม ไม่รู้ว่าจะหาพิกัดอะไรมาให้ เพราะว่ามันคงหาไม่ได้แล้ว เพราะมันต้องรอคนเก็บปล่อยออกมาอย่างเดียว ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ดูกันอีกก็ติดตามไว้แล้วกันครับผม ไปแล้วครับ